สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับครูอ้อมอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้สิพาไปเที่ยวในช่วงวันหยุดเด้อจ้า มื้อนี้วันหยุด 3 มื้อนะคะ เป็นวันรัฐธรรมนูญ แล้วมีวันหยุดพักผ่อนก็เลยพากันออกทริปทัวร์ค่ะ ก่อนที่เราจะเดินทางก็ต้อง กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ก็กินไปก่อนนะคะ ผัดกะเพราทะเล ช่วงนี้เราก็จะเดินทางจากขอนแก่นไปสู่จังหวัดอุดรธานี และก็มุ่งตรงไปยังหนองบัวลำภู จุดแรกเราก็จะเป็นสายมูนะคะ สายมู แต่เผอิญว่ายังบ่ถึงวัดที่เฮาที่ตั้งใจสิขึ้นไป เผอิญว่าอยากเข้าห้องน้ำจ้ะพี่น้องจ้า มันหยุดบ่ได้ มันหาหม่องบ่ได้ ก็อาศัยวัดนี่แหละจ้า ภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว กราบพระเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เดินทางต่อ มื้อนี้วางหน้าว่าสิไปวัดภูผาสิงห์นะคะ แต่เผอิญว่าขี่รถไปเรียบร้อยแล้ว ที่เดินทางไปนะคะ จะไปภูผาสิงห์ แต่เผอิญว่าวัดเพิ่นมีการก่อสร้าง เพิ่นก็เลยบ่ได้ให้เฮาขึ้นไปสักการะนะคะ ดังนั้นเราก็มุ่งหน้าไปหาอะไรกินก็คือกาแฟจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็มาหลายครอบครัวนะคะ มาสามครอบครัว มีครอบครัวปุ้มปุ้ม และก็ครอบครัวก็อาบนะคะ มื้อนี้มานำกันนะคะ มาสามครอบครัว มาสามคัน มานำกันจังซี่นะคะ มื้อนี้เจ้าถิ่นก็เลยพามาหากินกาแฟอร่อยๆนะคะ เดินทางมาถึงร้านกาแฟภูผาสิงห์จ้า มาเบิ่งจุดเช็คอินจุดที่ 1 ของเฮาเด้อจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นจัดสถานที่ได้เหมาะสมมากเลยค่ะ มันจะเป็นช่วงเที่ยวนะคะ ช่วงไฮซีซั่นแล้ว ช่วงหน้าหนาวนี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลายนะคะ กาแฟเพิ่นก็อร่อย นี่มีซุ้มต้นไม้พุ้นนะคะ ย่างขึ้นบันไดได้จ้า เขาห้ามสูบบุหรี่นำเด้อจ้าพี่น้องจ้า ย่างขึ้นมา ย่างขึ้นมา ก็สิมาพ้อบรรยากาศจังซี่ค่ะพี่น้องจ้า ถามว่าอากาศสดชื่นนะคะ เย็นสบายพุ้นนะ เล่นลมเย็นๆ เราเหมือนเล่นชักว่าวพันแล้วอะ คือกาแฟเพิ่นอร่อยจริงเลยค่ะ บรรยากาศของร้านเพิ่นนะคะ อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดบ้านต้นไม้นะคะ ก็ขึ้นมา ตอนนี้มานั่งอยู่เทิงต้นไม้เด้อค่ะพี่น้องจ๋า เพิ่นเฮ็ดบ้านต้นไม้ เพิ่นมีจุดเช็คอินหลายจุดนะคะ ตอนนี้เราก็เลยมาขึ้นมาอยู่บ้านต้นไม้มะขามเนี่ยแหละค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ย ดาดฟ้าเพิ่นสวยมากเลยค่ะ นี่จ้ะ พากันนั่งกำลังสั่งกาแฟจ้ะพี่น้องจ๋า อยากผู้ใดสนใจก็เช็คอินได้เลยค่ะ กาแฟภูผาสิงห์นะคะ อร่อยจริงๆ นี่
ต้นหมู่เลยบ่
สั่งแล้วนะจ๊ะ เพิ่นน่ะ เพิ่นก็สิบอกสิเบะว่าเพิ่นเฮ็ดอันนั้นอันนี้อยู่ไส หลังจากนั้นเฮาก็ถ่ายรูปก่อน มาซิมกาแฟกันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งจุดที่เพิ่นบอกว่ามีหม่องหั้นหม่องนี้นะคะ เพิ่นมีจุดกางเต็นท์ให้นำเด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ใดช่วงปีใหม่ผู้ใดอยากจะมาเที่ยวก็มาได้เลยค่ะ แถวภูผาสิงห์มีรีสอร์ทให้หลายหลายหม่องค่ะ น่าเที่ยวทั้งนั้นเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ ช่วงวันหยุดเฮาก็มานะคะ ออกมาหาเปิดหูเปิดตา ช่วงพักผ่อนคลายสมอง กาแฟมาแล้วค่ะพี่น้อง ครูอ้อมเป็นคนที่ชอบกินเอสเปรสโซ่นะคะ เพิ่มหวานนะจ๊ะ นี่จ้า โลโก้ของกาแฟภูผาสิงห์ ถามว่าอร่อยไหม อร่อยเข้มข้นนัวจ้ะพี่น้อง เพิ่นนะ เพิ่นเตรียมนะคะ เตรียม นักท่องเที่ยว เตรียมสถานที่ให้นักท่องเที่ยวเพิ่นเข้ามา เพิ่นก็ว่ามีการจองก่อนเด้อค่ะ ต้องจอง ถ้าสิเข้ามาพักก็ต้องจองหม่องก่อนเด้อจ้า เช็คอินไปเลยเด้อค่ะ คำว่ากาแฟภูผาสิงห์นะคะ นี่เพิ่นบอกว่ามีจุดเดียวอีกเด้ ไปถ่ายได้นะคะ เป็นจุดกางเต็นท์อยู่ทางเทิงนี่ เพิ่นบอกว่ามีฮอดหิมงหิมะ เฮาก็เลยย่างขึ้นมาเบิ่ง เอา เพื่อบ่ให้เพิ่นเสียความตั้งใจบอกว่านำเสนอ มันนำเสนอบรรยากาศนี่แหละ จุดเช็คอินของเพิ่นอีกหม่องหนึ่งนะคะ หม่องด้านเทิงๆ นี่ค่ะ ดาดฟ้าของเพิ่นนี่เพิ่นจัดเป็นจุดเช็คอิน เฮามาสามารถมาถ่ายรูปได้ หลังจากนั้นเฮาก็ไปเบิ่งน้ำตกนะคะ น้ำตกเนี่ยค่ะ มีลำธาร นี่จุดพักผ่อนหย่อนใจ ข้างบนก็จะเป็นลานกางเต็นท์ แล้วก็จะมีรีสอร์ทอีกนะคะพี่น้องจ๋า น้ำอาจสิบ่หลายแน่ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าแล้ง แต่ก็มีน้ำไหลตลอดนะคะ เย็นสบายร่มรื่นจ้าพี่น้องค่ะ มีชิงช้าให้นำ เอ้ย เอาเท้ามาหย่อน เอาเบียร์มาแช่ ก็คือสิเป็นตาแซ่บตานัวเป็นตามีแฮง นี่จ้าพี่น้อง ขี่เข้ามาอีกจักหน่อยก็สิเป็นลำธารน้ำตกเด้อค่ะ เด็กน้อยชอบนะคะ หลังจากว่าที่ขี่มาแล้วเมารถหลายๆ พอมาเห็นน้ำแล้วอยากเล่นเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นน่ะ ขี่นั่งชิงช้าไกวกันไปไกวกันมา นี่ค่ะ บรรยากาศก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ อันนี้หน้าแล้งนะคะ ขนาดหน้าแล้งยังมีน้ำนะคะพี่น้องจ๋า น้ำก็จะไหลจั่งซี้ ข้างบนก็จะเป็นนักท่องเที่ยวมาเล่น เขาก็มีห่วงยาง มีที่ให้เล่นนะจ๊ะ ของให้สำหรับเด็กน้อยเล่นได้แล้วค่ะ โอ้ น่าเล่นค่ะ เย็นสบายค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ ทริปแรก EP แรกนี่ก็คือเอาแค่ตรงกาแฟภูผาสิงห์มาให้เบิ่งนะคะ บรรยากาศ โอ้ ขอหวานจักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง ซีโบซีเบไปนำนั่นแหละ หลักมีความหวานหน่อยๆ ยิ้มจ้ะ ยิ้ม นี่ค่ะ บรรยากาศของร้านภูผาสิงห์ กาแฟภูผาสิงห์เด้อจ้ะ โอ้ย สวยค่ะ สวย กล้องก็ยิ้มอย่างเดียวแหละค่ะพี่น้องค่ะ โชเฟอร์ก็น่าสินิ่งๆ แน่จักหน่อย นี่ล่ะความสุขของคนเฮาก็หาเวลาว่าง หาที่พักผ่อนหย่อนใจเด้อจ้ะพี่น้องจ้า บายบายค่ะ EP 1 ค่ะ EP 2 สิพาไปอีกต่อจ้า